เอาทุเรียนมาปลูกผ่าแล้ง ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ภูรีภัทรครับสำหรับวันนี้ก็ จะเอาทุเรียนมาปลูกบนเขา <laughs> เนื่องจากว่า จริงๆแล้วต้นรุ่นเนี้ย คิเรคิเรเนี่ยที่เหลือจากขายเนี่ยก็ไม่เยอะนะแต่ว่าเปลี่ยนใส่ถุงเนี่ย <laughs> โคตรหนักเลยพาขึ้นมาบนเขาด้วย เนี่ยข้างล่าง เนี่ยผมแบกขึ้นมาจากนู่นจากข้างล่างโอ้ หนักมากๆแต่ถ้าอย่างเงี้ยเอารุ่นนี้มาเนี่ยปลูกดิโอ้ย เนี่ยได้สี่ต้นเนี่ยถุงใส่ถุงเดียวหิ้วสบาย <laughs> แล้วก็เนี่ยเพิ่งเสียบติดใหม่ๆเลยนี่ เพิ่งเสียบติดใหม่ๆเนี่ยว่าจะมาปลูกเนี่ย อันนี้อะไรทองลินจง ทองลินจงอันนี้นกหยิบ เนี่ยว่าจะมาปลูก อันนี้ก็นกหยิบ อันนี้มูซันคิงมูซันคิงสุราษฎร์ แล้วก็อันนี้หมอนทองที่ <laughs> จะเอามาปลูกพาแล้งเนาะ จะไหวไม่ไหวเนี่ยผมก็มีระบบน้ำแล้วนะบนเขาผม <laughs> นี่ระบบน้ำผม ที่รองน้ำหน้าฝน ตอนนี้ฝนยังมีบ้าง แล้วก็กำลังจะเข้าแล้ง ก็เอา ถังนี่มารองไว้2 ถังเนาะแล้วก็ตอนแรกก็ ยังไม่เอาไอ้พยางนี่มาขึง ก็มุงด้วยไอ้ รองด้วยเนี่ยเสร็จแล้วมันเหี่ยวเนาะ ไอ้ทางต้นชกอะ <laughs> ลูกชกลูกชิดอะไรเนี่ย นั่นแหละ แล้วก็มันเหี่ยวพอมันเหี่ยว ทีนี้ฝนดันตกขึ้นมา <laughs> หลังจากเหี่ยวเสร็จฝนดันตก แล้วก็น้ำก็ไม่ลงเลยทีนี้ ก็ไหนๆก็ปูไว้แล้วก็เอาพยางไอ้นี่มา เอาเฉพาะที่เอาได้เนาะ แล้วก็มา ทำไว้รดหน้าแล้งช่วยเฉพาะหน้าแล้งเพราะว่าบ้านผมนี่แล้งแค่2 เดือน แล้งแค่มีนาเมษา แล้วก็ ช่วงนี้ก็กุมภาเนาะ วันที่4 กุมภา ก็ ยังพอจะมีฝนลงมาบ้างอยู่กับปิดกับรอย น่าจะ รองน้ำได้ทันเนาะ <laughs> นี่ได้น้ำแค่ไม่ทันเต็มเนาะ ไม่ทันเต็มเพราะว่าไอ้ ประสิทธิภาพการรองน้ำนี่ไม่มีผ้ายางเพิ่งเอามานั่นเพราะว่า ไม่นึกว่ามันจะเหี่ยวสู้ แบบใบทางไอ้ ต้นจากไม่ได้เนาะต้นจากนี่มันอยู่นานแล้วก็มัน อย่างผมเคยอยู่ปากพนังก็รองกับจากนี่ได้กินเนาะน้ำอ่ะ แต่ว่านี่ ชกนี่ผมประเมินไม่ถูกว่ามันเหมือนใบจากไหมมันไม่เหมือนเนาะถ้าเป็นสาคูนี่พอได้เนาะอันนี้ชกนี่ทางมันห่างเหลือเกินพอมันเหี่ยว <laughs> น้ำรั่วหมด ก็ แต่หลังก็เอาไอ้นี่มา เอาเฉพาะที่หาได้เนาะเพราะว่าไอ้ ก็เอาต้นกล้วยมาด้วยนู่นใบตองเหี่ยวมาแล้ว พอตอนที่รองนี่แดดดันเปรี้ยงเนาะ <laughs> พอไอ้พวกนี้เริ่มเหี่ยวฝนดันตก <laughs> ก็เลย เนี่ยผมหวังว่าได้น้ำอีกสักชุดหนึ่งคงจะได้ฝนอีกสักชุดนะน้ำก็คงจะพอมีช่วยหน้าแล้งเนาะ รดต้นละบัวละลิตรอะ <laughs> ต้นละลิตรต้นละลิตรพอแล้วก็มาช่วย7 วันครั้ง7 วันครั้ง <coughs> ก็ไม่ได้ว่า จะ ปล่อยมันสักทีเดียวเนาะ ก็วิธีปลูกแบบ ให้ทนแล้ง ในหน้านี้ก็ เป็นการปลูกที่ จะไม่ให้โพรงอากาศเยอะ ถ้าโพรงอากาศเยอะนี่หน้าแล้งนี่ <laughs> ไม่ได้มันแห้งไวเดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกกัน ครับก็มาถึงต้นนี้ให้ดูต้นที่ปลูกไว้บ้างเนาะ ปลูกไว้แล้ว1 เดือนก็โอเคมีแววว่าจะโตแต่ว่า ก็พอดีไม่ได้คลุม อะไรเนาะ ไม่ได้เอาใบไม้คลุมก็เลยดูเหมือนดินจะเริ่มแห้งผาดๆแล้ว <laughs> ต้องหาอะไรคลุมหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีปลูกกันว่า ผมจะปลูกอย่างไรต้นนี้นี่ ปลูกแบบนั่นไปหน่อยเนาะ ยังมีดินที่จะแห้งผากแล้วก็ไม่ค่อยรับกับหน้าแล้งเท่าไหร่แต่ยังไงก็แล้วแต่ตรงเนี้ยตรงดินเก่านี่ต้องโผล่ไว้เนาะ แล้วก็หญ้าที่ดินเก่านี่ก็ไม่ถอนเนาะ เอาไว้อย่างนี้เสร็จแล้วตรงเนี้ยอาจจะเอาใบไม้มาคลุมหน่อย เมื่อก่อนนี่ผมก็แกวกๆเอาใบไม้มาโปะอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ โดนงูกัดนะ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวตัวเท่านี้ได้นิ้วก้อย มันอยู่ใต้ใบไม้อย่างนั้นแหละ ก็เอา ก็มันเตียนๆอย่างเงี้ยก็ใครจะไปนึกว่ามันจะอยู่นะเพราะผมแกวกไว้เมื่อวานแล้วก็ วันนี้มาปลูกสมมุตินะแล้วก็ ไม่นึกแล้วก็เอาใบไม้เกลี่ยใบไม้มาแล้วก็ กัดซะ <laughs> ตรงเนี้ย บวมอยู่หลายวันนี่ก็15-16 วันแล้วผ่านมา ก็ กระดิกได้ปกติแล้ว เป็นอะไรที่ซุ่มไม่บอกใครมาหลายวันเนาะ <laughs> ก็รักษา ไม่ได้ไปหารักษาหมอหลวงเนาะก็ใช้สมุนไพร แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าสมุนไพรตัวไหนที่ผมใช้เนาะแล้วก็ก่อนที่จะไปหาหมอพระที่วัดพรหมโลก หายกับวัดพรหมโลกเนาะ ผม อำเภอพรหมคีรีเนาะ ครับและนี่ก็คือสมุนไพรที่ผมใช้ ทาแผลก่อนที่จะไปหาหมอเนาะ ดีที่พอจะมีความรู้เรื่องสมุนไพรอยู่บ้างเนาะ ก็ <laughs> อยู่กับป่าก็ต้องเรียนรู้ของอย่างนี้เนาะ จริงๆแล้วผมไม่รู้จักหรอกว่าชื่ออะไรเนาะ แต่ก็พอจะมีเซนส์อยู่บ้างว่าไอ้ตัวนี้ใช่เลยน่าจะรักษา พิษงูกัดเนาะ แล้วก็ พอหลังจากนั้นก็ดูดปากแผลก่อนเนาะนี่กัดตรงนี้ แล้วก็ดูดแผลก่อนแล้วก็ กัดไอเนี้ย เคี้ยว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 แล้วก็มาโปะ แล้วก็ไป หาหมอเนาะ ก็ ของผมนี่รู้สึกจะหายไวหลายคนทักบอกโอ้ผมไม่ค่อยแพ้เลยเนาะ <laughs> เพราะผมใช้ไอ้นี่ ทาไปก่อนเนาะ ก็หายได้เนาะ มันบวมแล้วก็ปกตินี่งูกะปะมันกัดนี่ จะ ที่รอยเขี้ยวสองเขี้ยว มันจะมีเลือดไหลออกทางแผลเนาะ ของผมไม่มีเลือดไหลย้อนกลับเลย ครับทางแผลก็บวมแค่วันสองวัน สมาชิกที่สั่งพร้อมโตผมนี่อาจจะเคย พอสังเกตได้บ้างนะเพราะ ผมนี่ ขนาดงูกัดก็ยังไปส่งพร้อมโตให้ท่านทุกวันเนาะ แล้วก็ <laughs> ขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ก็ให้ลูกสาวขับให้นะขับรถไม่เองไม่ได้เพราะมือบวมทั้งมือเลย ก็ให้ลูกสาวขับให้แล้วก็ให้ลูกสาวเขียน <laughs> จาหน้าซองให้เนาะ ก็อาจจะหลายท่านที่เคยซื้อผมประจำอุ้ยวันนี้ทำไมลายมือแปลกๆนะนั่นคือลายมือลูกสาวผมเนาะ แล้วก็พอวันหลังนี่อาจจะคล้ายๆของผมแต่ว่าดูเหมือนกับเด็กหัดเขียนน้อย <laughs> นั่นคือลายมือผมเองหลังจากที่พอกระดิกได้บ้างเนาะก็เขียนได้นั่นคือจ่าหน้าซองก็เนี่ยรัก เบื้องต้นด้วยไอเนี้ยแล้วก็ก่อนที่จะไปหาหมอพระโอ้สุดยอดมากๆถ้าใครอยู่นครศรีธรรมราชรู้จักวัดพรหมโลกนี่ไปได้เลยเนาะ ถ้างูเห่านี่แนะนำให้ไปหาหมอหลวงเนาะ <laughs> แต่ถ้าก็งูกระปะนี่ไปหาหมอพระได้เพราะว่างูกระปะนี่ถ้าไปโรงพยาบาลนี่6 ชั่วโมงนี่ไม่ได้ทำอะไรแล้วดูรักษาตามอาการเฉยๆเซรุ่มอะไรก็ไม่มีเนาะ ผมก็เลยต้องใช้ หาหมอทางเลือกเนาะ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ใครแต่สำหรับงูกระปะนี่เบื้องต้นที่โดนกัดปุ๊บนี่ดูดแผลก่อนดูดแผลเสร็จก็เคี้ยวไอ้เนี่ย ที่ได้เคี้ยวเพราะว่าที่เราดูดเข้าไปนี่ <laughs> บางทีมันอาจจะอยู่ในปากก็ไปฆ่าเชื้อในปากด้วยเนาะ ครับ แต่ปากท่านต้องไม่มีฟันผุเนาะ <laughs> ที่ว่าดูดแผลต้องไม่มีฟันผุแล้วก็ของผมก็ไม่มีฟันผุแล้วก็ พอดูด ก็พ่นออกพอดูดปากแผลเสร็จก็พ่นออกแล้วก็เคี้ยวไอ้เนี่ยแล้วก็มาทาปากแผลแล้วก็ เอาน้ำบ้วนปากทิ้งเสียเนาะ ครับให้ดูหลายๆต้นที่ปลูกไว้ก็ <laughs> งดงามตามท้องเรื่องดีเนาะ ก็มีที่ เราเคลื่อนย้ายเนาะ เคลื่อนย้ายแล้วว่ากิ่งมันหักมันอะไรบ้างก็ มีที่เหี่ยวไปบ้าง ดูหน้าดงหน้าดินเก่า นี่เสียวๆผมไม่กล้าเอามือไปสะกิดแล้วนี่ อย่างนี้กลัวมันไปแอบอยู่ใต้นี่เนาะ <laughs> ผวาอะไรเห็นลายๆไม่ได้เดี๋ยวนี้ เนี่ยก็ใบเศษใบบงไม้ไม้ก็เขี่ยๆมาโปะเนาะ เดี๋ยวนี้ผมไม่กล้าเอามือไปนั่นแล้ว มันเริ่มผวาหน่อยๆแล้ว <laughs> นี่ต้น ก็เพิ่งเอามาปลูกเหมือนกันดู กางแขนดีใช้ได้เนาะ แล้วก็เลือก ผมเนี่ยเอาต้นที่ ขี้เรขี้เรที่ใบเหลืองๆอะไรมาปลูกดิเดี๋ยวพอเนี่ยมาจับดินมา นั่นก็ ดูมันกางแขนดีสวยดี ส่วนมากต้นสวยๆขายหมดแล้วก็เหลือแต่ต้นขี้เลขี้เลที่เอามาปลูก มาปีนี้ก็ ทำเพิ่มแค่เพิ่งได้ทำเนาะไม่กี่ต้นเองก็ หมอนทองก็เพิ่งได้เสียบเมื่อวานนี้ เพิ่งได้เสียบพันธุ์อื่นก่อนพวก หมูซันคิงพวก อะไรนะทองลินจงแล้วก็ อะไรยาวลิ้นจี่ มาถึงต้นนี้ ต้นที่ผมหาเวิ้งไม่เจอวันก่อนนะนั่นคือต้นที่ผมปลูกกระปัก พ่นน้ำกระปากอ่ะ นี่เคยปลูกไว้ก่อน <laughs> เหนื่อยเลย <laughs> เนี่ยก็ ต้นที่เหลือแต่ตอก็มาเสียบ เนี่ย รู้สึกจะได้ใบชุดใหม่มา แล้วก็เนื่องจากผมเปิด ช่องแสงและโล่งแล้วตอนนี้ ก็ รอใบพวกนี้เต็มก็อาจจะได้เขียวขึ้นมาบ้างเนาะ หลังจากที่ มัน ผ่านฝนหนักเมื่อคราวที่แล้วดูดิ ใบก็อาจจะ โดน คล้ายๆเหมือนน้ำแช่ขังเนาะ เพราะว่าโดนฝนกระหน่ำหนัก กระหน่ำหนักดูดิ ใบก็เหมือนขาดธาตุขาดอะไรเนาะ ก็หลังจากที่ ฝนหยุดให้นะก็เนี่ยได้ใบชุดใหม่ก็มาโอเค ผมก็ไม่ได้วอรี่ว่าจะ นั่นเนาะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ก็ปลูกตามยถากรรมไม่ได้เน้นอะไรมากมายแต่ว่ามันก็ พอเปิดช่องแสงให้ก็ดูมีแววโตขึ้นได้เนาะ ก่อนหน้านี้นี่ทึบแสงนี่ก็อาจจะโตช้าหน่อย ครับเนี่ยครับปลูกหน้าฝน ก็เอาประมาณนี้เนาะไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องให้ กว้างกว่าถุงมากมายแค่ถุงลงไปได้เนาะ แล้วก็ ไม่ต้องไปพรวนเพลินอะไรข้างๆเด็ดขาดเนาะ เพราะว่า ไปเพิ่มช่องว่างให้อากาศได้มากๆในหน้าแล้งเนี่ย ถ้าช่องว่างอากาศมาก มันก็จะทำให้แห้งไวเนาะพอแห้งไวแล้วเรายิ่งไม่ค่อยได้มารดน้ำไม่ค่อยมาดูแลให้มันเนาะ มันก็จะทำให้ทุเรียนรากแห้งไวมาก ก็ปลูกแบบนี้นี่ปลายฝนต้นแล้งเนาะ เขามีแต่ปลายฝนต้นหนาวบ้านผมนี่ต้นแล้งเนาะ แล้วก็ ปลูกแค่พอเอา ถุงลงไปได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวทำให้ดูต่อ ครับก็ประมาณนี้เนาะ พอเอาถุงลงไปได้เนาะ นี่ก็ทองลิจง เอาถุงลงไปเทสดูแล้วก็ ให้ปาก <laughs> ดินก็เสมอกับไอ้นี่เนาะ โอเค ไม่ต้องไป ช่องอากาศเยอะแล้วก็ไม่ต้องไปให้ไอ้นี่มันเยอะเนาะ ไม่ต้องให้ช่องว่างมันเยอะจัดเพราะว่าเนี่ย ในโครงสร้าง ของดินเก่าเนี่ย ดูข้างล่างมันยังชุ่มชื้นอยู่เลยเนี่ย นี่ที่เอาดินมาจากข้างล่าง นี่ ยังชุ่มชื้นเนาะมันเพิ่งเริ่ม ก่อนหน้านี้ก็มีฝนมา เนี่ยข้างล่างก็ยังโอเค และโครงสร้างเก่านี่ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะมันเป็นดินป่า โครงสร้างหน้าดินมันดีมากๆข้างล่างก็ออกจากดิน อุ้มน้ำได้เนาะระบายน้ำดีแล้วก็ เราอย่าไปปรับ ให้มันเกินธรรมชาติเนาะเพราะในธรรมชาติเนี่ยโครงสร้างมันถือว่าดีมากๆแล้ว ดินป่าเนี่ยก็เอาเฉพาะถุงเราลงไปได้แค่นั้นพอ ครับเนี่ย รากคงรากขดอะไรก็ไม่มีเนาะ เพิ่งทำไว้ <laughs> เพิ่งเสียบยอดเพิ่งนั่นได้ เนี่ยได้แค่ยอดเดียวเองเพิ่งเอาออกจากถุงไม่กี่วัน มาปลูกแล้ว ก็มือเดียว เดี๋ยว กดลงไปหน่อย โอเค รู้สึกจะ ฟิตเปรี้ยเลย โอเคเดี๋ยว หันมาทางนี้เนาะเฉียงทางนี้ก็ไม่เป็นไร โอเคหลังจากนั้นก็กลบ ผมรู้สึกจะเสียวมือเนาะ <laughs> ก็เนี่ยไอ้หน้าดินโครงสร้างเก่าเนี่ย เอาลงไป ยัดนี่มีไส้เดือนด้วย ไส้เดือนเห็นไหม ก็เนี่ยเขี่ยเนี่ย ผมชักจะเสียวมือเนาะเดี๋ยวหาไม้เขี่ยดีกว่าครับก็ เขี่ยดินข้างบนมาโปะ เอาดิน หน้าดินพวกเนี้ย มาใส่ มายัด แล้วก็ดินเนี้ย โปะทับ เนี่ยผมเอามือแกวกๆอย่างเงี้ย <laughs> มันอยู่ใต้ใบไม้อย่างเงี้ย โอ้ตัวเล็กนิดเดียว เสียวเลยเสียวมือเลยเดี๋ยวนี้ไม่กล้าละ แกวกหน้าดินนี่ต้องเอาหาอะไรมาเขี่ยละ ครับ ก็เนี่ย โอเค ก็โผล่หน้าดินเก่าไว้หน่อย เนี่ยเพราะว่าโครงสร้างของดินเก่าข้างๆเนี่ย เราขุดแค่เอาไป โปะได้เนาะเราไม่ได้ไปทำลายโครงสร้างของดินเก่าเนาะ ดินเก่ามันดินป่าเนี่ยมันสภาพการอุ้มน้ำมันสุดยอดอยู่แล้ว ขนาดว่าฝนแรงหลายๆวันนี่ก็ ฝนไม่ตกให้หลายๆวันข้างล่างก็ยังชุ่มอยู่นะ แล้วก็แค่นี้ มันจะอยู่กับเราได้นานแล้วก็หลังจากนั้นก็ ปักไม้ไว้สักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวขอตัดแป๊บนึง ครับก็ถือว่าเสร็จสรรพเนาะ เนื่องจากใบมันไม่เยอะ ไม่ต้องพยุงไม่ต้องมัด พยุงก็ได้เนาะ เนี่ย แล้วก็ปักไม้ไว้ แค่กันหลงถ้าดีผมวันนี้ผมลืมพาเชือกว่ะเชือกฟางผูกไว้ตรงเนี้ย ไว้สีแดงๆจะได้เห็นแต่ไกลว่า เราปลูกทุเรียนไว้ตรงนี้เนาะ ครับเนี่ยก็เห็นสภาพดินป่า <laughs> ความสมบูรณ์จากธรรมชาติเนาะ ก็หลังจากนั้นก็ เอาใบไม้พวกนี้มาโปะหน่อย <laughs> ใบไม้มาปิดหน่อยฮะ ตรงนี้อย่าไปปิดมัน เขี่ยใบไม้มาปิดเลย ครับ เนี่ยผมเขี่ยใบไม้นี่แหละ ที่โดนงูกัด ก็ มันอยู่ตัวเล็กนิดเดียวอยู่ใต้ใบไม้นิดเดียวแหม ทำแกวกพื้นที่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้มาปลูก ไม่นึกว่ามันจะมาหลบนอนใต้ใบไม้เนาะ โอเคนี่ก็ เป็นวิธีปลูกในหน้าแล้งในดินที่เราไม่ไปทำลายโครงสร้างมันแล้วก็ ไม่ทำให้มันมีโพรงอากาศเยอะ เมื่อมีโพรงอากาศเยอะนี่ ในหน้าแล้งนี่ นอกจาก ต้นทุเรียนเราจะแห้งไวแล้วนี่โพรงอากาศเยอะนี่ก็จะมีมดเยอะด้วยนะ <laughs> มด น่ากลัวกว่าปลวกเนาะปลวกนี่ท่านอย่าไปกลัวเนาะ หลายคน ไปซื้อยามากำจัดปลวกนี่ผมบอกว่า ซื้อได้เนาะมาไล่มดดีกว่า <laughs> เพราะว่าปลวกนี่จะไม่กัดรากทุเรียนท่านหรอก ปลวกนี่ พระเจ้าสร้างปลวกมาให้กินของตายเนาะ จะไม่กินรากสด ใครเคยเห็น ปลวกกินใบ ต้นไม้สดๆบ้างเคยเห็นปลวกกิน ไม้ที่สดๆรากไม้ที่สดๆบ้างเนาะไม่เคยเห็นเนาะ ส่วนใหญ่จะ รากของท่านตายเพราะนอกน้ำหรือว่าตายเพราะอะไรมาก่อน แล้วปลวกไปกินทีหลัง ตอนหลังก็ปลวกก็กลายเป็นแพะรับบาปเนาะ <laughs> แต่สำหรับมดนี่แน่นอนเพราะมดนี่ พาเพลี้ยไปเลี้ยงไว้ที่ราก <laughs> ที่ง่ามของรากสมมุติเนี่ยตามง่ามตามอะไรเนี่ยเอาเพลี้ยไปฝังไปปล่อยเพลี้ยไปเลี้ยงไว้ ไอ้เพลี้ยขาวๆเพลี้ยแป้งก็ไปฝังอยู่ใต้ง่ามรากเนี่ยผมเจอบ่อย ถ้าเรากำจัดมดได้ก็เพลี้ยมันก็ จะ ไม่นำเพลี้ยลงไปกิน น้ำเลี้ยงที่รากเราเนาะ ครับก็ ให้เห็นว่าวิถีการปลูกแบบ คนอยู่กับป่า <laughs> คนอยู่กับป่าเขาก็ปลูกกันอย่างนี้แล้วก็ ไม่ได้รดน้ำเลยเนาะแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกกันหน้าฝนตอนนี้นี่ผมปลายฝนต้น ก็เริ่มจะเข้าหน้าแล้งแล้วกุมภาแล้วเดือนหน้า มีนาเมษาก็เข้าแล้งแล้วบ้านผมจะแล้งแค่2 เดือนที่จะต้องช่วยน้ำเนาะก็พอดีเอาถังนั่นมา2 ถังแล้วก็น่าจะพอได้มาช่วยมัน ครับก็เดี๋ยว บางทีอาจจะต้องมาอัปเดตให้ท่านดูเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าปลูกตั้งแต่เนี้ย ปกติยอดอ่อนนี่ก็จะ ถ้าเป็นใบอ่อนไอ้อย่างเงี้ยยังพอได้อยู่นะหางปลาทูพวกเนี้ยยังพอได้อยู่แต่ถ้าเป็นใบดงใบดาบแล้ว ไม่น่าจะเอามาปลูกเนาะ ใบดาบเพื่อใบ เริ่มจะเป็นใบเพเลย ที่มันยังอ่อนอย่างนั้นนะเพราะมันกระทบกระทั่งง่ายเนาะแต่นี่ผมพามาอย่างทนุถนอมมากๆผมว่าน่าจะปลูกได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านดู เรื่อยๆเนาะแล้วก็ ดูเหมือนว่าฝนจะเริ่มตกด้วย <laughs> วันนี้มีฝนตกด้วย เมื่อกี้ยังร้อนเปรี้ยงอยู่เลยก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะก็เอาอะไรที่เป็นวิถีชีวิตแบบป่าๆมาให้ท่านดูเนาะ ป่าจริงๆที่โดนงูกัดเลย <laughs> แล้วก็เป็นอะไรที่ ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านที่ คอยลุ้นกันทุกอาทิตย์ได้ว่าเมื่อไหร่ผมจะลงคลิปเนาะก็รู้สึกจะเว้นไป เกือบ2 อาทิตย์แล้ว <laughs> ยังไม่ได้ลงคลิปเลย ก็เนี่ยก็มือบวมอยู่หลายวัน <laughs> ก็เลย ไม่มีเวลาได้ทำคลิปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ทุกท่านดูกันจบคลิปแล้ว ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ